ข้อความในคุตการนิกายอุทานชนหะโสข้อเก้าสิาข,ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่หน้าพระวิหารเวลุวันกลันทกะนิวาปะสถานใกล้กรุงราชครึกก็สมัยนั้นแลท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคลลานะอยู่ที่กะโปตะกันทราวิหารก็สมัยนั้นแล ท่านพระสารีบุตรมีผมอันปลงแล้วใหม่ๆนั่งเข้าสมาธิอย่างหนึ่งอยู่กลางแจ้งในคืนเดือนหงายปลงผมเสร็จนั่งสมาธิกลางแจ้งอะเนาะก็สมัยนั้นยักษ์สองสหายออกจากทิศอุดรไปยังทิศทักษิณด้วยกรณียกิจบางอย่างได้เห็นท่านพระสารีบุตรมีผมอันปลงแล้วใหม่ๆนั่งอยู่กลางแจ้งในคืนเดือนหงาย ครั้นแล้วยักษ์ตนหนึ่งได้กล่าวกับยักษ์ผู้เป็นสหายว่าดูก่อนสหายเราจะประหารที่ศีรษะแห่งสมณะนี้เน่เห็นแล้วจะมีศรัทธาใช่ไหมตรงกันข้ามเลยนะคล้ายๆกับว่าเห็นตปรงเสร็จใหม่ๆแล้วก็เดี๋ยวตีซะหน่อย <c oughs> เมื่อยักษ์นั้นกล่าวแล้วอย่างนี้ยักษ์ผู้เป็นสหายได้กล่าวกับยักษ์นั้นว่าดูก่อนสหายอย่าเลยท่านอย่าประหารสมณะเลยดูก่อนสหาย สมณะนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอนุภาพมากแม้ครั้งที่สองก็จะไปอีกแม้ครั้งที่สามยักษ์นั้นก็ได้กล่าวกับยักษ์ผู้เป็นสหายว่าดูก่อนสหายเราจะประหารที่ศีรษะแห่งสมณะนี้แม้ครั้งที่สามยักษ์ผู้เป็นสหายก็ได้กล่าวกับยักษ์นั้นว่าดูก่อนสหายอย่ายเลยท่านอย่าประหารสมณะเลยดูก่อนสหาย สมณะนั้นมีคุณยิ่งมีฤทธิ์มากมีอนุภาพมากลำดับนั้นแหลยักษ์นั้นไม่เชื่อยักษ์ผู้เป็นสหายได้ประหารศีรษะแห่งท่านพระสารีบุตรเทระยักษ์นั้นพึงยังพญาช้างสูงตั้งเจ็ดศอกหรือแปดศอกให้จมลงไปได้ถ้าตีช้างนะช้างจมดินเลยวนั้นหรือพึงทําลายยอดภูเขาใหญ่ก็ได้ด้วยการประหารนั้นตีภูเขากระจายเป็นลูกได้อะนะ ก็แลยักษ์นั้นกล่าวว่าพอตีเสร็จเนี่ยบอกว่าร้อนเราย่อมร้อนเร่าร้อนเหลือเกินก็ตกลงไปสู่นรกใหญ่ในที่นั้นเองสมัยพุทธกาลเนี่ยนะคนที่ถูกแผ่นดินสูบมีอยู่กดดี่ตัสี่ท่านใช่ไหมหนึ่งนันทยักษ์คนนี้คนหนึ่งสองนายนันทะคนที่ไปข่มขืนพระอุบลวรนณา,าเถรีคนที่สองนะคนที่สามก็นางจินจะนามวิกา อาใหม่นะหนึ่งพระเทวทัตสองพ่อพระเทวทัตคือพระเจ้าสุปปาพุทธสามนางจินจะมานวิกาสี่นันทยักษ์ห้านันทมานพนันท่าถูกแผ่นดินสูบอยู่สองคนน่ะนะคือนันทมานพกับนันทยักษ์นันทมานพก็คือคนที่ข่มขืนอุบลวรรณเทรีนันทยักษ์ก็คือคนที่ตีศีรษะพระสารีบุตรแล้วก็พระเทวทัตกลุ่มเหล่านี้ก็ถูกแผ่นดินสูบสมัยพุทธกาลน่ะนะ ก็ตกนรกอเวจีกลุ่มเหล่านี้ยังไม่ได้หลุดพ้นจนถึงทุกวันนี่นะทุกขากายวิญญาณนี่ยเกิดตลอดเลยท่านพระมหาโมคคลานะได้เห็นยักษ์นั้นประหารที่ศีรษะแห่งท่านพระสารีบุตรด้วยจักษุเพียงดังทิพคืเรียกว่าด้วยตาทิพอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์แล้วเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรครั้นแล้วได้ถามท่านพระสารีบุตรว่าดูก่อนอวุโสท่านพึงอดทนได้หรือ พึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือทุกอะไรอะไรไม่มีหรือท่านภาษสารีบุตรก็ตอบว่าดูก่อนอาวุโสโมโคลานะผมพึงอดทนได้พึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้แต่ศีรษะของผมมีทุกหนึหน่งเจ็บหนึหน่งวันพระโมคัลานะบอกว่าดูก่อนอาวุโสสารีบุตรหน้าอัศจรรย์ไม่เคยมีท่านสารีบุตรนี่มีฤทธิ์มากมีอนุภาพมาก ยักษ์ตนหนึ่งได้ประหารศีรษะท่านในที่นี้เป็นการประหารใหญ่เพียงนั้นยักษ์นั้นพึงยังพญาช้างสูงตั้งเจ็ดศอกแปดศอกให้จมลงไปก็ได้หรือพึงทําลายยอดภูเขาใหญ่ก็ได้ด้วยการประหารนั้นก็แลท่านภาษาริบุตรได้กล่าวอย่างนี้ว่าดูก่อนอาวุโสมกขลานะผมพึงอดทนได้พึงยังอัตภาพให้เป็นไปได้แต่บนศีรษะของผมมีทุกหน่อยหนึ่ง ภาษา,าริบทก็ชมพระโมคคัลลานะว่าดูก่อนอวุโสโมคคัลลานะน่าอาัศาจรรย์ไม่เคยมีท่านพระมหาโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากมีอนุภาพมากที่เห็นยักษ์ส่วนผมไม่เห็นแม้ปีศาจผู้เล่นฝุนในบัดนี้พูดอย่างนี้นี่ไม่ใช่ภาษาริบทไม่มีตาทิพนะแต่ท่านไม่มนสิการท่านไม่มนสิการแบบอะไรพิเศษพิเศษท่านไม่มนสิการท่านก็จะอยู่ธรรมดาธรรมดาของท่านนี่แหละมันก็เลยชมว่าพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากจริงๆเลยนะ เห็นยักษ์ได้เนี่ยผมเนี่ยปีศาจคลุกฝุ่นยังไม่เห็นเลยพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับการเจรจาปราศัยเห็นปานนี้แห่งท่านพระมห uh านาคทั้งสองนั้นด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์บริสุทธิ์ล่วงโสตธาตุของมนุษย์ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงแปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าจิตของผู้ใดเปรียบด้วยภูเขาหินตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดไม่ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความโกรธเคืองจิตของผู้ใดอบรมแล้วอย่างนี้ทุกจากถึงผู้นั้นแต่ที่ไหนอบรมจิตให้เหมือนกับภูเขาสินรุใช่ไหมก็คืออรหัตตผลจิตเนี่ยนหะเหมือนกับภูเขาหินที่ตั้งมั่นนะนะไม่กำหนัดไม่โกรธในทุกอารมณ์ผู้ที่อบรมจิตเสร็จแล้วอย่างนี้จะมีความทุกจากไหนเหมือนกัน ในอัตถกถากล่าวถึงว่าพระเทระเหล่านั้นคือท่านพระสารีบุตรเทระนี่มีผิวพันธุ์ดุจทองคําท่านพระมหาโมคคลานะมีผิวพันธุ์ดังดอกอุบลเขียวก็พระมหาเทระทั้งสองนั้นเป็นชาติพรามโดยเฉพาะสมบูรณ์ด้วยภินิหารเพราะทุกท่านนี้ทาบุญมาสิ้นหนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนกับบรรลุป,ปฏิสัมพิธาสี่ไม่มีถึงหกนะปฏิสัมพิธามีแค่สี่ เป็นพระมหาคีนาศพผู้ใหญ่ได้สมาบัติทุกอย่างถึงที่สุดสาวกบารมีมียาน67ประการปกตินี้ยานในปฏิสัมพิธามีเท่าไหร่73ใช่ไหมยาณะ73หากอาสาธารณายานออก6ก็เหลือ67ยานทั้งหมดเลยตั้งแต่สุตตามยายานจนถึงถึงอาสาธารณายานนั่นแหละทั้งหมดนั้นมีอยู่ในพระเถระเหล่านั้นทั้งหมด ท่านเหล่านั้นทํากะโปตะกันธราวิหารแห่งเดียวกันให้สว่างสวัยไพโรธเหมือนสีหสองตัวอยู่ในถ้ำทองแห่งเดียวกันเหมือนเสือโคร่งสองตัวย่างลงสู่พื้นที่เหยียดกายแห่งเดียวกันเหมือนพญาช้างฉัดทันตะสองเชือกเข้าป่าสารวันซึ่งมีดอกบานสะพรั่งแห่งเดียวกันเหมือนพญาครุฑสองตัวอยู่ในป่าฉิมพลีแห่งเดียวกันเหมือนท้าเวสวรณสององ ขึ้นยานสำหรับพาคนไปย,ยานเดียวกันเหมือนเท้าสักกะสององค์ประทับนั่งบนตันดุกรรมพลศิลาอาดเดียวกันเหมือนเท้ามหาพรหมสององค์อยู่ในวิมานเดียวกันเหมือนดวงจันทร์สองดวงและพระอาทิตย์สองดวงอยู่ในท้องฟ้าเดียวกันฉะนั้นถือว่าเป็นคำที่ยกย่องชมเชยมากท่านพระมหาโมคคลานะได้นั่งนิ่งท่านภาษารีบทเข้าสมาบัติ เข้าสมาบัตินั้นบอกว่าอัญญตรังสมาทิงบอกว่าอุเบกขาพรหมิหารสมาบัติอาจารย์บางท่านบอกว่าสัญญาเวทายตานิโรธก็คือเข้านิโรสมาบัติอาจารย์อีกพวกหนึ่งบอกว่าพระสมาบัติที่มีอรูปฌานเป็นบาทจริงอยู่สมาบัติทั้งสามนี้แหละเป็นสมาบัติที่สาม,มารถรักษากายสมาบัติสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะหนึ่งรักษาได้คือฌานสี่อุเบกขาพรหมิหาร อย่างที่สองสัญญาเวทานิตะนิโรธสพละสมาบัติที่มีอรูปฌานเป็นบาทสมาบัติสอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยที่สาม,มารถรักษากายได้ดังกล่าวนี้ในสมาบัติเหล่านั้นการเกิดโดยปริยายแห่งสมาธิของนิโรสมาบัติกล่าวไว้แล้วในหนหลังแต่อาจารย์ทั้งหลายพนานาสมาบัติครั้งสุดท้ายเท่านั้นทุกอาจารย์เนี่ยเชื่อเหมือนกันว่าพระสารีบุตรนั่งเข้า อรหัตผลสมาบัติที่มีอรูปฌานเป็นบาตหมายค่ะว่าเจริญกรรมฐานให้เข้าอารูปฌานก่อนออกจากอารูปฌานแล้วเจริญวิปัสสนาเข้าพระสมาบัตินั่นเองนี่พูดถึงยักษ์สองตนเนี่ยเนะหาะผ่านมาตรงนั้นเลยจากทิศเหนือจะไปยังทิศใต้เขาประชุมกันที่ทางทิศเหนือนะกลับไปทิศใต้อย่างที่อยู่ของตนเหาะผ่านมาตรงนั้นยักษ์นั้นอะพอเห็นเท่านั้นแหละหมายใจอยากตีศีรษะพระเลยไนงะ ตีหัวคงสนุกมั้นันจิตของเราเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อจะตีศีรษะของพระเถระนี้ได้ยินว่ายักษ์นั้นผูกอาฆาตพระเถระมาในชาติก่อนชาติก่อนได้ผูกเวรกันแล้วนะเจอกันก็จะเอาเรื่องเลทืทเพีเพราะเหตุน,นั้นพอเห็นพระเถระเขาจึงมีจิตคิดประทุษร้ายอย่างนั้นยักษ์ผู้สหายเป็นผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นก็ห้ามยักษ์เพื่อนนะวอาย่าเลยสหาย เพราะอะไรเพราะว่าพระธิระเนี่ยนะเป็นผู้มีคุณมากเพราะประกอบด้วยคุณมีศีลเป็นต้นที่สูงสุดพระรูปนั้นท่านมีอรหัตผลศีลน,นะท่านมีศีลระดับอรหัตผลอนาธิยตวาความว่าไม่กระทําความเอื้อเฟือ้อคือไม่เชื่อคําของยักษ์ผู้สหายนะั้นไม่เชื่อเพื่อนเลยนะเพื่อนจะห้ามยังไงก็ไม่เชื่อเพื่อนสีเสปหารังอาทาสิความว่ากระทําความอุสาหะให้เกิดด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมด ยืนอยู่บนอากาศนั่นแหละโขกที่ศีรษะอธิบายว่าเอากำปั้นตีศีรษะลงเลยนะทุบเข้าไปเลยนะเพาะว่าวเข้าไปตาวะมหาความว่าได้ประหารอย่างหนักปานนั้นด้วยเรี่ยวแรงอย่างมากมายถ้าประหารช้างเนี่ยพญาช้างจมธรณีเลยแหละทุบช้างช้างจมแผ่นดินถ้าทุบภูเขาภูเขายังแหลกละเอียดเพราะอะไรเพราะว่ายักษ์นั้นเนี่ยมีฤทธิ์มากพอตีเสร็จอะไรเกิดขึ้น ก็ในขณะนั้นเองความเร่าร้อนได้เกิดขึ้นในร่างของยักษ์นั้นยักษ์นั้นอาดูนไปด้วยเวทนาเจ็บปวดอย่างแรงกล้าไม่อาจจะดำรงอยู่ในอากาศได้จึงตกลงที่พื้นดินในขณะนั้นเองมหาปฐพีหนาสองแสนสี 240, 000, ่หมื่นโยธรองรับขุนเขาสินเนรุซึ่งสูงหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันโยธประหนึ่งไม่อาจจะรองรับสัตว์ชั่วนั้นได้จึงเปิดช่องให้ เปลวไฟก็ขึ้นพุ่งจากอเวจีมหานรกจับยักษ์นั้นซึ่งกําลังคร่งครวญอยู่นั่นเองแผ่นดินสูบเลยนะเปลวไฟแลบขึ้นมาพรับหมดเลยยักษ์นั้นกําลังคร่าครวญบนเพ้อตกไปด้วยเหตุนั้นจึงกล่าวว่ายักษ์นั้นร้อนร้อนก็จมลงไปในมหานรกนั่นเองอันนี้เป็นชื่อของอะไรอเวจีนั่นเองนะตกไปในอเวจีอเวจีนี่แปลว่าอะไรนะแปลว่าไม่มีระหว่างขั้น ไม่มีระหว่างขั้นอะไรบอกว่าความทุกข์ไม่มีระหว่างขั้นคิดง่ายๆว่าไม่มีโสมนัสมาแทรกเลยมีแต่ทุกข์ล้นลวนแล้วอีกหนึ่งก็บอกว่ามีสัตว์ไม่มีระหว่างขั้นเออัดยัดเยียดเหมือนธนานดีบุกค,คิดง่ายๆก็เหมือนกับผงแป้งนะที่ใส่กระปุกแป้งที่เต็มไปด้วยแป้งนะสัตว์นี่เต็มอย่างนั้นแหละถามว่าก็ยักษ์ตกนรกทั้งอัตภาพยักษ์นั่นแหละหรือบอกไม่ใช่หรอกไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ก็ในที่นี้เพราะพลังแห่งบาป,ปรกรรมที่อํานวยผลในปัจจุบันยักษ์นั้นจึงเสวยทุกมหันในอัตภาพเป็นยักษ์ที่ฐธารมเวชนียกรรมเนี่ยร้อนขึ้นมาทันทีร้อนเต็มตัวไปหมดเลยอันหนึ่งเพราะอุปชาวเวชนียกรรมอันเป็นอนันตริยกรรมยักษ์นั้นจึงเกิดในนรกถัดจากจุติจิตจุติจิตก็ปฏิสนธิในนรกเลยแต่ร่างกายของพระเถระที่ถูกพลังแห่งสมาบัติสนับสนุนไม่มีวิการอะไรเลย S <S <an> <S คือไม่ได้เสียหายอะไรสักอย่างความจริงยักษ์นั้นประหารท่านในเวลาที่ท่านยังไม่ออกจากสมาบัติพระมหาโมคลานะเห็นยักษ์นั้นประหารอยู่อย่างนั้นด้วยทิพจักสุจึงเข้าไปหาพระธรรมเสนาบดีและพร้อมกับเวลาที่เข้าไปหานั่นแหละพระธรรมเสนาบดีก็ออกจากสมาบัติลำดับนั้นพระมหาโมคลานะจึงถามถึงความดูแคลนกะท่านพระธรรมเสนาบดีฝ่ายพระธรรมเสนาบดีก็ได้พยากณรแก่ท่าน บอกว่าศีรษะของผมเนี่ยทุกอยู่หน่อยหนึ่งเหมือนกันเจ็บหน่อยหนึ่งโถกังทุกขังเนี่ยโถกังแล้วว่าหน่อยหนึ่งศีรษะเป็นทุกคือได้รับความทุกขนิดหน่อยคือมีประมาณเล็กน้อยนะคล้ายๆกับหยดเทียนเคยเห็นหยดเทียนตกใส่มือใส่อะไรไหมจริงอยู่ศีรษะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกเขาเรียกว่ามีทุกข์เหมือนกับน้ําตาเทียนหยดใส่ถ้าหน่อยหนึ่งถามว่าก็เมื่อสรีระถูกพลังแห่งสมาบัติสนับสนุน ศรีรระของพระเถระเป็นทุกข์น้อยหนึ่งเนี่ยได้อย่างไรก็ทําไมยังเจ็บล่ะสมาบัติน่าจะรักษาได้นะต่อว่าเพราะท่านออกจากสมาบัติไม่นานเลยจริงอยู่ทุก์ขไม่ปรากฏภายในสมาบัติเหมือนยุงเป็นต้นปรากฏแก่ผู้หลับปรากฏหน่อยหนึ่งแก่ผู้ตื่นขึ้นเพราะเนื่องด้วยกายนะถ้ายุงกัดตอนหลับตื่นขึ้นมาก็คันอยู่บ้าง นี่ก็เหมือนกันถ้าตีตอนเข้าสมาบัติออกจากสมาบัติก็เจ็บอยู่บ้างแต่ก็นิดหน่อยเมื่อท่านพระมหาโมคขลานะเกิดความอัศจรรย์ขึ้นว่าขึ้นชื่อว่าความวิการวิการก็เสียหายะนะความเสียหายย่อมไม่มีแม้ในร่างกายที่ถูกยักษ์มีกําลังประหารเอาด้วยเรียวแรงทั้งหมดเช่นนั้นประกาศความที่ท่านพระธรรมเสนาบดีมีอนุภาพมากโดยนายเป็นต้นว่านาอัศจรรย์ท่านสารีบุตร ฝ่ายพระธรรมเสนาบดีก็แสดงความที่ตนละได้เด็ดขาดซึ่งมนทินมีริษยามีความตรณีและอาหางการเป็นต้นโดยการประกาศว่าตนมีอิทธานุภาพมากแก่พระโมคคัลลานะนั้นโดยนายเป็นต้นว่าน่าอัศจรรย์พระโมคคัลลานะคือคนที่มีมีดีจริงๆเลยเนี่ยนะจะไม่ยกตนกลับชมฝ่ายตรงกันข้ามเลยนะเพราะอะไรเพราะไม่มีริษยาเลยไม่มีความตรนี ไม่มีอาหางการไม่มีมาณนะโอ้อวดอะไรสักอย่างและยังบอกว่าปังสุปีสาจะกกรรมปิณนะปัสสามะความว่าพวกเราเนี่ยมองไม่เห็นแม้ซึ่งคุถกะเปรตผู้เที่ยวไปในสถานที่มีกองหยาบเยื่อเป็นต้นดังนั้นพระมหาเถระผู้เป็นยอดแห่งผู้ปรารถนามรคผลจึงได้กล่าวหมายถึงความไม่เห็นเปรตเหล่านั้นเพราะไม่ได้อาวัชนะถึงในการนั้น ก็ท่านไม่อาวัชนะท่านจะเห็นได้ยังไงเพราะตาทิพย์เนี่ยจะต้องอาวัชนะขึ้นจึงจะเห็นไม่ใช่ท่านไม่มีตาทิพย์แต่ท่านไม่อาวัชนะท่านก็ไม่เห็นบอกนี่ผมไม่เห็นเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจอ่ะเนาะพระพุทธเจ้าก็ได้ยินด้วยทิพโสตธาตุว่าพระสารีบุตรกับพระโมคัลานะกาลังสนทนากาันพระองค์ก็เปล่งอุทานคือทราบเรื่องทั้งหมดแล้วพระองค์ก็เปล่งอุทานว่าเป็นการเปล่งอุทานแสดง ถึงการที่ภาษาริบุตรนั่นแหลเป็นผู้คงที่ตาที่โนเนี่ยมั่นคงะนะลักษณะของพราอรหารคือผู้ที่มั่นคงบทว่ายัสะเสโลปมังจิตตังทิตังนานุป,ปรกรรมปติความว่าจิตของพระขีนาศพใดอุปมาด้วยภูเขาอันล้วนแล้วด้วยหินเป็นแท่งทึบตั้งอยู่โดยถึงความเป็นวสีเพราะไม่มีกิเลสเครื่องเอ็นเอียงทั้งหมดย่อมไม่หวน คือย่อมไม่ไหวด้วยโลกกระทำทั้งปวงจึงไม่ได้หวันไหวอะไรสักอย่างเลยนะมั่นคงจริงๆจิตของพระอรหันต์บทว่าวิรตังรัชนีเยสุความว่าเป็นผู้ปราศจากความยินดีในธรรมที่เป็นไปในภูมิสามทั้งหมดเฉพาะปิยรูปสาตรูปอัะน,นะอันเป็นเหตุเกิดราคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีด้วยอริยมรรคคือวิราะธรรมอธิบายว่าตัดราคะได้เด็ดขาดโดยประการทั้งปวงในธรรมะที่เป็นไปในภูมิสาเพราะฉะนั้นธรรมะในภูมิสามปียรูปสาตรูปปานใดท่านก็ไม่ได้ติดใจใยดีอะไรเลยด้วยอนุภาพของอรหัตตมรรคเนี่ยนะด้วยอนุภาพของอริยมรรคอรหัตตมรรคไม่ยินดีแม้กระทั่งในอรูปฌาน จะกล่าวไปยัยถึงอย่างอื่นเพราะตัดชันทราคาในรูปประชานอรูปประชานได้เด็ดขาดแล้วบทว่าโกปนยเยความว่าย่อมไม่โกรธคือย่อมไม่ขัดเคืองได้แก่ไม่ถึงอาการอันผิดแผกในอาคาตะวะัตถุแม้ทั้งหมดอันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองคือท่านไม่ได้โกรธยักแม้แต่นิดเดียวเลยนะจิตที่คิดประทุษร้ายักไม่พอใจยักไม่มีนิดเดียวเลยบทว่ายะเสวัง ภาวิตังจิตตังความว่าจิตอันพระอริยะบุคคลคือพระาหันตามที่กล่าวแล้วใดอบรมแล้วโดยภาวะนำมาซึ่งความเป็นผู้คงที่ด้วยอาการอย่างนี้คือโดยนิยะดังกล่าวแล้วก็ลักษณะตามมงคลอะนะอโศกังวีราชังเขมังเอตังมังคลมุตตมังอะก็คือเนี่ยลักษณะของพรหันเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่รู้จักพ่แพ้ปราชัยในที่ทุกแห่งอะนะเพราะท่านเป็นผู้ที่ มั่นคงอย่างแท้จริงด้วยอนุภาพของอริยมรรคกุโตตังทุกคเมสติความว่าทุกจักเข้าถึงบุคคลผู้สูงสุดแต่ที่ไหนคือแต่สัตว์หรือสังขารอธิบายว่าบุคคลน,นั้นย่อมไม่มีทุกสัตว์หรือสังขารทําให้ท่านทุกขใจไม่มีแต่ทุกกายมีเจ็บหน่อยหนึ่งเมืนน้าตาเทียนใช่ไหมเหมืนน้าตาเทียนหยดใส่นะก็เจ็บเท่านั้นแหละแต่ว่าใจไม่ได้เจ็บตามเลยซึ่งต่างจาก ปุตุชนทั้งหลายปุตุชนทั้งหลายถ้ามีเรื่องทุกข์ทั้งนอกอ่ะนะก็ใจก็ทุกข์แล้วล่ะเจออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาใจก็ก็ทุกข์ซึ่งต่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้ที่มีใจคงที่ทั้งอารมณ์ที่น่าปรารถนาและอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาแต่ไม่ใช่ทําตัวเฉยๆเนะหมายถึงว่าอนุภาพของอริยมรรคของท่านคนที่ศึกษาพระธรรมไม่ดีเนี่ย พอฟังคําว่าท่านคงที่ทั้งอารมณ์ที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาพอฟังอย่างนี้ก็เลยบอกข้อปฏิบัติต้ตองทําตัวเฉยๆเข้าไว้ใช่ไหมมันจะดีก็เฉยมันจะไม่ดีก็เฉยอุเบขาอย่างเดียวพอออุเบขาเป็นมร์แปดใช่ไหมนั้งคาถามดูนะท่านเจริญมร์แปดเสร็จแล้วท่านจึงตั้งมั่นด้วยฉลังคู่เปขาคืออนุภาพของตัตตะมัชตะตาคือไม่เอียงเองไปทางไหนซากอย่าง เพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วแต่คนไม่เข้าใจก็เลยพอฟังอย่างนี้ก็เลยทําตัวเฉยๆอารมณ์ที่ดีก็เฉยอารมณ์ที่ไม่ดีก็เฉยๆหมดเลยไม่ยอมรับรู้อะไรสักอย่างทําตัวเฉยๆตลอดเวลาก็เลยนึกว่าตัวเองได้ดีใช่ไหมเพราะอยากให้คนอื่นชมก็บอกเขาถามว่าเป็นยังไงบอกเฉยๆเขามาย,ยังสงสัยว่าไอ้เฉยมันเป็นมรรคแปดข้อไหนเป็นโพธิปักจยธรรมบ้างไหมพอจะตรัสรู้บ้างไหมใช้อย่างเดียวเนี่ยนะ ใช่แล้วบอกความมาบอกว่าชัยเนี่ยเกิดร่วมกับจิตหลายดวงนะโลภะสี่ดวงก็อุเบกขาโมหะสองดวงก็อุเบกขาทวิปัญจเนี่ยหลายดวงก็อุเบกขาอาวัชนะก็อุเบกขามหากุศลก็อุเบกขามหากิริยาก็อุเบกขามหาวิบากก็อุเบกขาระดับปัญจมะฌานเป็นต้นก็อุเบกขาตกลงท่านจะอุเบกขาข้อไหน เลยตอบยังอนะไม่รู้อุเบกขาไหนแต่ว่าแนวโน้มดูถ้าจะอุเบกขาโมหะสัมปยุตอุทาจาด้วยอะนะเฉยๆแบบฟุ้งๆอะนะก็ไม่ค่อยรู้อะไรรนะอกเถยก็ขอให้เฉยในอุเบกขาสัมโพธิชงเถอะก็ให้อุเบกขาในสัมโพธชงหรืออุเบกขาในอรูปฌานเป็นต้นน,ะนั้นดี